ไอ้คำพูดที่เราได้ยินได้ฟังมากที่สุด ในเรื่องสติปัฏฐานนั่นน่ะ มันถูกที่สุดแต่เราก็ฟังไม่ไม่ไม่ออกที่สุดไง เช่นเราเมื่อเวทนาเกิดขึ้นก็พิจารณาเวทนาสักแต่ว่าเวทนา ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา คำอธิบายคำสอนมันก้องอยู่ในหูอย่างนี้ เวทนานี่สักว่าเวทนาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ไอ้ผู้ฟังหรือผู้ปฏิบัติก็ได้แต่ท่องท่องว่าอย่างนี้ แล้วมันก็เป็นตัวตนเราเขาอยู่เรื่อย ไม่รู้จะทำอย่างไร นั่นก็ไอ้เรื่อง สอนกันเพียงเท่านี้เป็นเรื่องที่น่าหัวและน่าสงสารอย่างยิ่ง กายนี้สักว่ากายใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเวทนานี้สักว่า เวทนาใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา จิตนี้สักว่าจิตใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ธรรมะนี้สักว่าธรรมธรรมทั้งหลายสักว่าธรรมใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขามันก็ท่องอยู่นั่น ไอ้ที่ว่าไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขามันได้แต่ท่อง มันจะกำจัดลงไปให้ว่ามันไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอย่างไรทำไม่ถูกก็ไม่รู้ เรื่องปฏิเรื่องสติปัฏฐานสี่อย่างที่ มีอยู่ในหลักสูตรนักธรรมเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเป็นหมัน ในทางปฏิบัติ มีผลเพียงท่องจำอย่างนกแก้ว นกขุนทองร้อง จะทำอย่างไรให้สิ่งเหล่านี้ไม่มีความหมายเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขานั่นแหละถูกแล้วคือการปฏิบัติ หรือหัวใจการปฏิบัติอย่างยิ่ง ที่พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัส ไว้ โดยเฉพาะระบุเวทนา พระพุทธภาษิตที่เราสังเกตเห็นหรือค้นพบนี่มันมีแต่เรื่องเวทนา เรื่องเวทนาเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่อง กว้างขวางที่สุด ไอ้เวทนาที่เรา ได้รับเนี่ยมันทำให้เกิดตัวตนเราเขาได้อย่างไรนั่นนะ เป็นปัญหาที่ต้องศึกษาต้องเข้าใจต้องเห็นแจ้ง มันจึงจะปฏิบัติชนิดที่กำจัดไอ้ตัวตนเราเขาจะได้ แต่เมื่อมานพนั้น ได้เห็นรูปทางตา แล้วก็ตัดถึงเรื่องฟังเสียงทางหูได้กลิ่นทางจมูก ได้ลิ้มรสทางลิ้นได้สัมผัสทางผิวหนังอะไร แล้วเกิดเวทนา เกิดตัณหาปาทานภพชาติลำดับไป ก็มีความทุกข์เกิดขึ้น คำว่าเวทนา เป็นความรู้สึกชนิดหนึ่ง เกิดขึ้นหลังจากที่อายตนะภายในกับอายตนะภายนอก กระทบกันแล้ว เป็นสุขเวทนาบ้างเป็นทุกขเวทนาบ้างเป็นอทุกขมสุขเวทนาบ้าง ก็ต้องนึกถึงเมื่อเรา ได้กระทบ อารมณ์ทางตาทางหูเป็นต้นนั่นจริงๆแล้วมีเวทนาขึ้นมาจริงๆ จะกระทบทางตาทางหูทางไหนก็ตามมันเกิดความรู้สึกทางจิตใจ เป็นเวทนา คือเป็นความรู้สึก ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ เป็นวัตถุหรือเป็นเนื้อหนังหมายถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจ รู้สึก ชอบ เรียกว่าสุขเวทนารู้สึกไม่ชอบเรียกว่าทุกขเวทนา รู้สึกชนิดที่ ไม่เกี่ยวกับชอบหรือไม่ชอบ แต่สนใจหรือสงสัยหรือทึ่งอยู่อันนี้มันก็ เรียกว่าเป็นอทุกขมสุขเวทนา เวทนาที่ยังไม่เป็นทุกข์หรือเป็นสุข มันจึงให้เกิดผลเป็นตัณหาได้ทั้งนั้น สุขเวทนามันก็ อยากเป็นตัณหาประเภทอยากอยากเอา ถ้าเป็นกามก็อยากได้เป็นกามถ้าเป็นภพก็อยากจะได้เป็นนั่นเป็นนี่ นี่ถ้าเป็นทุกขเวทนามันก็อยาก จะไม่เอาอยากจะไม่เป็น หรืออยากจะทำลายเสีย อยากจะทำลายสิ่งนั้นเสีย มันเป็น ความอยากชนิดหนึ่งเหมือนกัน จนเป็นวิภวตัณหา กระทั่งอยากฆ่าตัวเองตายเสียก็ยังมี เพราะมันแก้ไขในเรื่องเวททุกขเวทนานั้นไม่ได้ ทีนี้มันไม่เวทนาอันที่สามคือเวทนาที่เป็นปัญหาที่อธิบายกันต่างๆนานา เขาจะอธิบายกันอย่างไรก็ตามใจผมไม่เห็นด้วยผมก็ไม่เอามาพูด เท่าที่ผมรู้สึก อทุกขมสุขเวทนานี้ก็ยังเป็นเวทนาอยู่ แต่ไม่แสดงอาการ สุขหรือทุกข์คือชอบใจหรือไม่ชอบใจ แต่มันสงสัย มีจิตที่สนใจอยู่นั่นเอาออกไม่ได้ ว่ามันจะเป็นอะไร มันจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์คือมันจะเป็นของดีหรือของชั่วมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ เดี๋ยวนี้ยังไม่รู้ยังไม่รู้สึก เนี่ย อทุกขมสุขเวทนาชนิดนี้จะมีปัญหาเป็น เป็นตัวปัญหาคือทำให้เกิดความอยาก ประเภทใดประเภทหนึ่งได้ คืออยากรู้ ให้แน่ลงไป อยากรู้มันมีประโยชน์อะไรบ้าง คือมันรบกวนความสนใจความอยากอยู่อยู่อยู่ตามเคย เอาเป็นว่าเวทนาชนิดไหนก็ตามเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตามยังไม่เป็นสุขเป็นทุกข์โดยตรงก็ตามเนี่ยมันเป็น สิ่งให้เกิดความอยาก อย่างใดอย่างหนึ่ง เรียกว่าตัณหา หลายๆชื่อ ตัณหาคือความอยาก พอมันอยากไปแล้วคิดดูให้ดี เช่นกินข้าวคำนี้อร่อย แกงกับเฉพาะมันอร่อยแล้วตัวก็ หิว สติสัมปชัญญะก็มิได้มีในในขณะนั้น มันอร่อยอยู่ในปาก ในที่ลิ้น มันก็เกิดความอยาก ความอร่อยนะทำให้เกิดความอยาก อยากจะ รสมีรสอร่อยอันนั้น อยู่ ความคิด มันปรุงขึ้นมาเป็นความ รู้สึกว่า กูอร่อย เราอร่อย ก่อนแต่ไม่มีความอร่อยมามามารู้สึก ขึ้นที่จิตเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอร่อยไม่มี มันยังไม่ได้คิดนึกอะไรหมด หมายถึงเรื่องนี้นะหมายถึงกรณีนี้ ส่วนที่มันจะคิดนึก เรื่องอื่นอยู่ก่อนแล้วแล้วมันอีกเรื่องหนึ่งเราไม่เอามาปนกัน เพราะเรื่องเรื่องนี้ตัวอย่างว่าพออร่อยเขามันจะมีความรู้สึกว่าเราอร่อย เนี่ยมันจึงมีความ พอใจ พอใจ ในรสอร่อย มีจิตที่จับ ฝังแน่นอยู่ในความอร่อย กูอร่อยเราอร่อย เรียกว่าอุปาทาน อุปาทาน มีความหมายเป็น เป็นเราอร่อย ที่อุปาทาน มีแล้วมันก็ ปรุงในความคิดที่ถัดไปคือ ความรู้สึกที่ เป็นการกระทำว่าเป็นตัวกูเนี่ย การกระทำความรู้สึกว่าเป็นตัวกูตัวเราที่อร่อยมันชัดขึ้นมา กว่าเดิม